มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
มาสวัสดีพร้อมๆกันสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ท้าให้อ่าน
เข้าสู่กลางสัปดาห์แล้ว
วันพุธ
อุ้ยเรามีคนแปลกหน้ามาด้วยค่ะ
ทำไม ใครฮะ
คนนั้นเด็กๆจำได้ไหมว่าใคร
ครูครูที่ไหนนี่พี่ป
คุณครูสุวิมล
หก
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอฮะ
คุณครูแต่คุณครูมาทำไมเดี๋ยวเราค่อยบอก
อ๋อ
อ่าตอนนี้คุยกับน้องๆกันก่อนเมื่อวานแหมขุมทรัพย์หนังสือได้เยอะแต่หนังสือได้น้อยไปนิดนึงเพื่อนๆที่นราธิวาสกำลังรออยู่นะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับวันนี้ก็ต้องได้เยอะๆหน่อย
นะคะ เอามีใครอยากจะพูดอะไรไหมวันนี้
อ่าน้องแก้ว
หนูจะเอาหนังสือไปให้จังหวัดนราธิวาส
อืม
เพราะว่าเขามีโอกาสด้วยกว่าที่ไม่ได้มาลงการรายการท้าให้อ่าน
อืม
อ๋อเดี๋ยวเราเล่นเพื่อให้เขา
เรามีโอกาสแล้ว
ค่ะให้หนังสือ
แล้วคิดว่าวันนี้จะตอบคำถามของพี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าอ่านมารับรองว่าตอบได้ไม่ยากแน่ๆแต่คุณครูจะมาทำไมนั้นเดี๋ยวเรารู้นักเรียนน่ะเตรียมตัวเลย
ครับ เอามาข้อแรกพวกเราไปคัดเลือกคนกันเลย
วันนี้ท้าให้อ่านจะพาน้องๆทุกคนเข้าไปผจญภัยในร่างกายของเรากับหนังสือเล่มนี้ โดยเนื้อหาของหนังสือจะทำให้น้องๆได้เรียนรู้กระบวนการทำงานของร่างกาย ว่าอวัยวะแต่ละส่วนนั้นมหัศจรรย์เพียงใด ไม่ว่าจะเป็นผิวของคนเราทำไมถึงมีสีผิวต่างกัน รวมทั้งอวัยวะภายในอย่างลำไส้เล็ก ซึ่งมีหน้าที่ดูดซับสารอาหาร แถมยังมีความยาวที่น่ามหัศจรรย์อีกด้วย ร่วมผจญภัยและไขปริศนาของร่างกายไปพร้อมๆกับน้องๆโรงเรียนแม่พระประจักษ์ครับ
คำถามค่อนข้างยากค่ะ เอาใหม่อะสู้ๆอะ
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกเกี่ยวกับหนังสือโจทย์นะคะนั่นก็คือเรื่องของร่างกายของเราแล้วก็เกี่ยวกับคุณครูสุวิมลท่านนี้ด้วยถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
เอาไงครับ
หนูรู้ว่าครูสุวิมลสอนวิชาคณิตศาสตร์
นะครูสอนคณิตศาสตร์
ค่ะ
แล้วครูจะมาทำไมครับมาสอนเลขเรา
ป่าคุณครูเขามาดูแลเรา
นั่งอบผมนั่งดูแลเรา
นั่งดูเราก็ได้
นั่งดูเราท่านั้นทำไมครูทุ่มเทยากลำบากขนาดนั้นนะเนี่ยอ่ะ
เขาน่าจะถามเกี่ยวกับนิ้วมือ
นิ้วมือทำไมครับ
มือของคุณครูสุวิมลแช่น้ำอยู่
อ๋อเหรอ
เขาน่าจะถาม
แล้วหัวไม่เกี่ยวเหรอ
คงไม่เกี่ยวอะค่ะเขาน่าจะถามว่าทำไมนิ้วมือเราถึงเหี่ยวย่น
อายุหรือเปล่าครูอายุเท่าไหร่ครับครูอายุสิบแปด
ไม่ใช่ค่ะมือเราจะตึงอยู่เสมอใช่ไหมคะเวลาเราโดนน้ำเซลล์จะได้รับน้ำมากเกินไปมันจะเหี่ยว
แล้วหัวเกี่ยวไหมผมเผิมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวนะ
หนูคิดว่าพี่สายน่าจะถามเรื่องเกี่ยวกับผิวหนัง
ผิวหนังทำไมอะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดผิวหนังได้รับความร้อนมากเกินไปมันจะรู้ได้ว่าว่าเพราะเพราะว่าครูสุวิมลมีเส้นประสาท
หมายถึงว่าถ้าโดนแดดโดนความร้อนเราจะรู้สึก
ค่ะ ใช่โดยรู้สึกได้เพราะว่ามีเส้นประสาทถ้าไม่มีเส้นประสาทก็จะไม่รู้สึก
เขาน่าจะถามว่าเวลาใช้เครื่องดัดนี้แล้วเนี่ย ผมครูจะเป็นยังไง
เออเป็นไงอะ
มันจะยิกเลยอะมันม้วนอะค่ะ
เหรอ โอ้เคยเห็นครูทำผมแบบนี้ไหม
ไม่เคย
นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยที่ครูสุจะทำผมทรงนี้นะสวยไหมถ้าทำออกมาสวยไหม
สวย
เทียบกับนางงามจักรวาลครูสุใครสวยกว่ากัน
ครูสู้
โอ้ยไปประกวดเลยครูได้รางวัลแน่ๆแหมครูสุวิมลมาทำไมทำให้เด็กนี่แหมต้องมาคิดถึงครูสุวิมลเอ้าคำถามอยู่กับพี่สายครับ
คุณครูสุวิมลนะคะอบผมแล้วก็เตรียมทำเล็บอยู่นะคะคำถามนี่ก็คือว่าสาเหตุที่ทำให้มือของคุณครูเหี่ยวย่นเนี่ยคืออะไรระหว่างข้อกอไก่โดนสารคลอรีนในน้ำกัดหรือว่าข้อขอไข่เซลล์ผิวเนี่ยรับน้ำมากเกินไปค่ะ
เมื่อแช่น้ำนานๆนะครับมือจะเหี่ยวย่นสาเหตุคืออะไรกันแน่ครับโดนสารคลอรีนในน้ำกัดหรือเซลล์ผิวรับน้ำมากเกินไป
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ข้อไหนครับเนี่ย
น้องๆตอบขอไข่กันหมดเลยครับ
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะขอเหตุผลหน่อยน้องแก้ว
หนูไปอ่านดูในหนังสือเขาบอกว่าถ้าเซลล์ได้รับน้ำมากเกินไปจะทำให้มือเหี่ยวย่นได้
แล้วอย่างพี่เนี่ยเหี่ยวไหม
ยังไม่เหี่ยวเพราะว่าพี่สายไม่ได้โดนน้ำมากเกินไป
จริงเหรอแล้วถ้าพี่แก่ๆมันก็เหี่ยวนะพี่ไม่เห็นต้องโดนน้ำเลย
แสดงว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งโดนน้ำมากไป
ก็ยิ่งเหี่ยว
อ๋ออายุเยอะอย่าโดนน้ำนะ
เออคุณคุณครูยิ้มแบบ <laughs> แล้วมีใครเคยแบบว่าเล่นน้ำเยอะๆแล้วมีมีมือเหี่ยวอะไรอย่างงี้บ้างไหมเคยไหม
อ่ะ
หนูเพราะว่าหนูว่ายน้ำมากเกินไปแต่น้ำมันไม่ได้มีสารอะไรหนูก็ว่ายไปเรื่อยๆแล้วตอนนั้นหนูว่ายไปสักสองชั่วโมงหนูขึ้นมามันเหี่ยวเลย
ว่ายสองชั่วโมง
โอ้สองชั่วโมงเหรอหนูว่ายสองชั่วโมงเหรอว่ายที่ไหนที่บอกไม่มีสารอะไร
โอ้โห เออ
ว่ายที่สระ
ในสามีคลอรีน
เออรู้จักคลอรีนไหม ที่ทำให้น้ำใสอ่ะ
น้องแก้วขอดูมือหน่อย
เออนี่ แหมตึงเลยนะฮะ
ดูเทียบกับมือเราสิ
เริ่มมีเริ่มมีริ้วรอยนะ
นี่แช่น้ำ
อ๋อแช่น้ำ
แช่น้ำไง
เหรอฮะ
เนี่ยคลอรีนกัด
ที่ตอบมาก็อ่านเจอในหนังสือเหมือนกันแล้วที่ไปทะเลพอ ลงเล่นไปสองชั่วโมงพอขึ้นมามือเหี่ยวหมดเลย
อ๋อคือน้ำทะเลหนูก็เหี่ยว
แสดงว่าเกลือกัด
มีไหมในหนังสือมีไหมบอกเกลือกัด
ไม่มีไม่มี
เอาเป็นว่ามาฟังคำเฉลยดีกว่านะคะว่าคำตอบไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
น้องๆจะสามารถผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือให้โรงเรียนทั้งสามสิบคนหรือไม่
ข้อขอไข่นั่นเอง เซลล์ผิวรับน้ำมากเกินไปถูกต้อง
สาเหตุที่ทำให้มือของคุณครูสุวิมลเหี่ยวย่นหลังจากแช่น้ำนานๆเป็นเพราะเซลล์ผิวได้รับน้ำมากเกินไปซึ่งถ้าน้องๆคนไหนอาบน้ำหรือว่ายน้ำเป็นเวลานานๆแล้วก็จะทำให้มือและเท้าเหี่ยวย่นได้เช่นเดียวกันนะครับ
ข้อสองต้องตั้งใจให้เต็มที่เพราะว่าไม่มีเทียบกับหนังสือโจทย์อะไรแล้ว
อ่านสดเลย
อ่านสดเลยพี่จะถามอะไรพี่ก็ยังบอกไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคุณผู้ชมด้วยนะช่วยๆกันลุ้นกับน้องนะตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มาครับพวกเรา เราไปเล่นเพื่อให้กันเลย
คำถามข้อที่สองนี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก ห้าพัน เอกฉันท์ทวีคูณตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ หนึ่งหมื่น บาทไปเลยครับ
มาถึงคำถามข้อที่สองนะคะมีรูปมาให้ดูมีข้อความมาให้อ่านถ้าพร้อมแล้วไปอ่านแล้วก็ไปดูกันก่อนเลยค่ะ
พี่จิ๊บครับลมอะไรครับเนี่ย
ลมหายใจเข้าลมหายใจออกตั้งออกไม้บาน
ดังดอกไม้บานเด็กชายเคนไปทำบุญที่วัดป่าเลไล
โดยนุ่งขาวห่มขาว
หลัง
หลังจากถวายสังฆทานแล้วเขาก็ไปนั่งสมาธิที่ใต้ต้นไม้วัดตรงนั้นท้าขัดสมาธิและภาวนา ในใจว่า พุทโธ
พุทโธหรือพุทโธ
พุทโธ
โอ้พุทโธในบ่นนะพุทโธนะ
คำถามอยู่ในภาพแล้วก็ในข้อความนี้แหละค่ะแต่ว่าจะเป็นอะไรท้าให้คิดค่ะ
เขาน่าจะถามว่าเด็กชายเคนนั่งอยู่ที่ต้นอะไร
ต้นอะไรครับ
น่าจะต้นโพค่ะ
โอ้โห บำเพ็ญบารมีใต้ต้นโพกันเลยเหรอ
บำเพ็ญเพียร
ในภาพเนี่ยนะโหจินตนาการล้ำเลิศมากเลยนะฮะ
เขาน่าจะถามว่าเด็กชายเคนไปทำบุญที่วัดกับใคร
มีบอกไหมเหรอ
หนูว่าน่าจะเป็นคุณยายเพราะว่าส่วนใหญ่คนแก่ชอบไปทำบุญเขาน่าจะถามว่าเขาหายใจเข้าพูดว่าอะไร หายใจออกพูดว่าอะไร
เออหายใจเข้าคือ
พุท
หายใจออก
โธ เขาน่าจะถามว่าเขานั่งสมาธิที่ไหน
นั่งที่ไหนครับ
ที่หญ้า
อ๋อ นั่งบนหญ้า
แหมพี่กายเนี่ยตามภาพเลยนะตัวเองเนี่ยอ่ะคนอื่นครับ
เขาน่าจะถามว่าดังดอกไม้บานหมายความว่าอะไร
เออแล้วมันจะดังอะไรถ้าไม่ใช่ดอกไม้บาน
ดังดอกไม้บานหมายความว่าสติเรามีชีวิตชีวาแล้วก็
โอ้ bright สติมีชีวิตชีวา
ค่ะ
แหมเพิ่งได้ยินศัพท์นี้ชอบมากเลยนะครับ
ค่ะ
สติมีชีวิตชีวาไหมน้องดีม
มีค่ะ
โอ้ bright นะครับตีความนี่จากประโยคนี้มามาได้หลากหลายครับคำถามพี่ว่าอยู่ในนี้แหละคืออะไรฟังจากพี่ทรายเลยครับ
ง่ายมากเลยค่ะคำถามมาจากภาพแล้วก็ข้อความนั่นแหละนะคะคือคำนี้ค่ะ อ่านว่าอะไร ระหว่างข้อกอไก่ขัดสมาธิหรือว่าข้อขอไข่ขัดสมาธิค่ะ
คำนี้ที่ถูกต้องอ่านว่าอะไรครับขัดสมาธิหรือขัดสมาธิ
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ขอไก่หรือขอไข่นะครับขัดสมาธิหรือขัดสมาธินะครับ ส่วนใหญ่นี่ไปขัดสมาธิเยอะเลยครับ โอ้โหส่วนน้อยนะครับ มีแค่ เอามีลังเลนะฮะเพิ่มเป็นเจ็ดนะครับ
อ่ามีลังเลมีลังเล
ยังไงครับ
เอาเอามีกระดึบขึ้นมากระดึบขึ้นมาแล้วกระดึบกระดึบ เลือกออกมาแล้วถามหน่อยดีกว่าทำไมถึงคิดว่าอ่านว่าขัดสมาธิ
เพราะว่าครูติ๊กอะสอนมา
ครูติ๊กมาไหมฮะ
มาครูครูติ๊กสอนภาษาไทย
ปะ อืม
หนู
ครูติ๊กอ่า
พวกหนูก็จำได้หนูก็เอาขัดสมาธิ
อ๋อครูติ๊กอยู่ดีก็สอนคำนี้เหรอ เหรอเดินเข้ามาปั๊บขัดสมาธินี่เหรอ
ค่ะ แม่บอกว่าไม่ขาดสมาธิ
ไม่ใช่ขัดสมาธิ
ครับ
แม่บอกอย่างเงี้ยเลย
แม่สอนหนังสือหนู
อ๋อแม่สอนหนังสืออยู่
อ๋อแม่เป็นคนสอนการบ้าน
อ๋อแล้วบอกต้องขัดสมาธิ
อ่า ในการบ้านมีด้วยเหรอคำนี้มีไหม
มีครับ
เออ
โอ้แม่สอนการบ้านนะฮะ
เออมาฝั่งขัดสมาธิมั่งดีกว่าเออคุณแม่บอกหรือ
มา ขัดสมาธินะครับ ครับ
เพราะว่าหนูคิดว่าขัดสมาธิก็คือภาพที่พี่ชายบอกว่าเขานั่งอยู่ที่วัด
เปล่าอันนี้ เขานั่งพุทโธอยู่
เพราะว่าถ้าเรานั่งขัดสมาธิเฉยๆก็คือถ้านั่งที่คนไทยเขาชอบนั่งกัน
ยังไงฮะ
ก็นั่งแบบ
อย่างเงี้ยอ่านี่นั่งขัดสมาธิแต่นี้ปั๊บคือ
อ่า ถ้า
ขัด
ขัด
พุท
สมาธิ
สมาธิ
โธปุ๊บ
อ่าขั้นกว่าอ่าน้องใบตอง
ครูเคยสอนค่ะ
ครูอะไรครับครูติ๊กป่ะครับอ้าวครูติ๊กคนเดียวกันสอนไม่เหมือนกันนะฮะ
อ้าวอ้าว
นี่นะฮะครูติ๊กกุมขมับอยู่นะฮะ
คุณครูบอกว่าให้ขัดสมาธิค่ะ
ให้ขัดสมาธินะครับ
อ๋อคุณครูสั่งฝั่งนี้ก็บอกครูติ๊กสอน
ครับ
ฝั่งนี้ก็บอกครูติ๊กสอน
ก็ครูติ๊กนะครับ
ตกลงครูติ๊กตอบข้อไหนแหมไม่รู้ตอนนี้คงลุ้นน่าดูแล้วนะคะเพราะว่าคำตอบของข้อนี้เนี่ยจะบอกเราเลยว่าจะได้ไป
ครับ
ห้าพัน กับอีก ยี่สิบสาม เล่มหรือจะได้ไป เจ็ด เล่มอ่าต้องมาลุ้นกันนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ถ้าขอไข่ถูกนะครับรับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก ห้าพัน บาทครับ
ข้อกอไก่ขัดสมาธิค่ะ ดังนั้นวันนี้รับเพิ่มไปอีกเจ็ดเล่มนะคะเป็นหนึ่งหมื่นกับอีกยี่สิบเล่ม
ท่านั่งขัดสมาธิเป็นท่าที่นิยมนั่งกันนะครับไม่ว่าจะทำสมาธิหรือไม่ และคำคำนี้ต้องอ่านว่าขัดสมาธิครับจึงจะถูกต้อง และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือ read at thaipbs dot or dot th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือร่างกายของเรามอบให้สิบรางวัลครับ
มาถึงวันนี้น้องๆนะคะจากโรงเรียนแม่พระประจักษ์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้แล้ว หนึ่งหมื่น นะคะกับหนังสืออีก ยี่สิบ เล่มซึ่งเพื่อนๆที่นราธิวาสก็จะได้ไปด้วยนั่นเองนะคะ ตอนนี้สำหรับใครนะคะที่แหมมีหนังสือที่ชื่นชอบอยู่ในใจบอกมาได้เลยนะคะเพราะว่าจะมีสิบท่านผู้โชคดีนะคะที่จะได้รับหนังสือโจทย์ประจำสัปดาห์ไปด้วยส่งไปจดหมายก็ได้
ส่งมาเลย
อีเมลก็ได้
มาเลย
หรือจะโพสต์ลงไปในหน้า Facebook ของเราแฟนเพจท้าให้อ่านก็ได้เหมือนกันนะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆแล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีทุกๆวันศุกร์นั่นเองวันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทุกคนอยากจะอ่านเพื่อคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน